หมูนี่ ลองเก็บเอามีดปาด นี่อันนึง
สองดอก
เออ เอาลองดูนี่เขาเอาไปยำเออนี่แหละมันเป็นแบบนี้
นี่
นี่
บ่เคยเห็น
นี่ ดอกนึง
แล้วก็เหมือนจริงๆเนี่ย
เออใช่
เหมือนจมูกหมู คือที่
ตัด
อันนี้
เออ เก็บ นี่
ว่าผมเคลียร์โดนเมื่อกี้นี่ ผมบ่รู้แล้วว่าเฮ็ดอีหยังเนาะ แถวบ้านผมบ่เห็นเลยแบบนี้
นี่เฮ็ดจมูกหมู เพราะว่ายำกินอร่อยเดี๋ยวเราไปลองทำดู
แม่นบ่ล่ะเจ้าเคยกินบ่ ฮะ ห่วย
<laughs>
เจ้าสิให้ข่อยเก็บเฮ็ดหยังซั่น
เอาไปเลย
ห่วยข่อยบ่กินน้ำเด้อ
เห็นเสาเหล็กเห็นเขาเก็บอยู่
แม่นบ่ เอ้า
เสาเหล็กมักเลาะนะ